สวัสดีครับ สวัสดีเข้าสู่ช่องน้องฟ้าใสแฟมิลี่นะครับผม วันนี้ก็พาครอบครัวช้างมากินหญ้าอีกแล้วนะครับผม อากาศเย็นๆ ลมสบายๆ กินหญ้าที่เงียบๆ กินอิ่มก็นอนครับผม ต้องแอบครับ เดี๋ยวตื่นครับ แม่ๆ ก็กินหญ้าไปครับ นอนหลับสบายใจเลยครับ น้องรุ่งฟ้า นอนอิ่มแล้วก็ตื่นครับ นอนได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับผม ไม่ได้มาดูก็ปล่อยให้เขานอน นอนจน กะว่าถึงเวลาตื่นเขาค่อยมาครับ ไม่งั้น เขาจะนอนไม่เต็มอิ่มนะครับ ต้องปล่อยให้เขานอน แม่แสนรักก็กินหญ้าเป็นปกติแล้วนะครับผม น้องพอใจตัวขาวเลย มาแก้วมา มา เบน เบนมือ เบนมือ เบน ให้เปลี่ยนบรรยากาศมาเดินกินหญ้ากินอะไรมั่งนะครับผม เพราะว่ากินแต่สับปะรดอย่างเดียวก็ ไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงเริ่มต้นการ มาปักหลักปักฐานมันก็ จะยุ่งยุ่งนิดนึงครับไม่ค่อยมีเวลามา พาน้องช้างมาเดินกินหญ้านะครับผมเพราะว่า มีธุระต้องทำหลายๆอย่าง พออะไรเริ่มลงตัวพอเข้าที่เข้าทางได้ก็ พอเจียดเวลา หาเวลามานี่ได้ครับผม แต่ว่าก็ยังไม่ เต็มที่นะครับผม ถ้าอะไรเข้าที่เข้าทางเสร็จเรียบร้อยก็น่าจะ ได้พาเดินกินหญ้าได้ถนัดถนีนะครับผม จะเป็นหญ้าหวายนะครับ ที่เหลือรอดจากบัวนะครับ เพราะละแวกนี้คนเลี้ยงวัวเยอะนะครับผม มาเป็นฝูงเป็นฝูงก็จะ กินหญ้า อ่อนไปหมดครับยังเหลือแต่หญ้า แก่ แต่ว่าช้างก็ดึงกินดีนะครับผม ครับก็ ขอฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับ พังฟ้าใส Family ของเราด้วยนะครับผม เบอร์โทรติดต่อก็ 0986484825 นะครับ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ